สำหรับสเปคกล้องนะครับ ก็จะมาพร้อมกับกล้องทั้งหมด 3 ตัวในด้านหลังนะครับ เริ่มต้นที่ความละเอียด 64 ล้านพิกเซลนะครับ เป็นกล้อง main f1.8 ตัวที่ 2 นะครับ เป็นเลนส์มุมกว้างนะครับ และตัวที่ 3 เป็นเลนส์ macro นะครับ โดยความละเอียดนั้น ถ้าเป็นตัวกลางก็คือเลนส์มุมกว้างนั้นความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล และตัวล่างสุด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล เป็นแบบ dot display หรือเป็นจุดอยู่ข้างในหน้าจอนั่นเองครับ ในส่วนของโหมดต่างๆของกล้องนะครับ ก็สามารถที่จะเปิด AI เพื่อเร่งสีได้นะครับ แล้วก็ยังมีโหมดวิดีโอนะครับ ที่สามารถปรับได้ทั้งเร่งสี แล้วก็ปรับระบบป้องกันภาพสั่นไหวทั้งแบบ Max นะครับ ก็คือจะเป็นการสั่นแบบกว้างหน่อย กับแบบ Pro นะครับ ก็คือ จะเป็นลักษณะของแคบแต่ว่าการสั่นได้ดีนะครับ และยังสามารถใส่ฟิลเตอร์นะครับได้อีก แต่บางฟิลเตอร์นะครับก็จะ ไม่ทำงานกับระบบกันสั่นนะครับ นี่อย่างนี้เป็นต้นคือพวกสีสันอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะกำหนดได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกฟิลเตอร์ต่างๆ ได้ อันนี้คือของวิดีโอกลับไปที่ภาพนิ่งก่อน ภาพนิ่งนั้นก็สามารถที่จะเลือกสีสันได้จากกล้องหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชัน HDR อะไรต่างๆให้ด้วย แต่ถ้าเราไม่เอาฟิลเตอร์แล้วเราก็ต้องเลื่อนไปอันแรกอันล่างสุดนะครับ ส่วน Portrait นะครับ ก็จะมีลูกเล่นของการปรับ Beauty ได้ จะมีโหมด 64 นะครับ ก็คือเพิ่มความละเอียดเป็น 64 ล้านพิกเซล นอกจากนี้นะครับ ในโหมดอื่นๆ ก็จะมีโหมดของการถ่ายภาพแบบ Dual View นะครับ การถ่ายภาพ Slow Mo นะครับ ซึ่ง Slow Mo นั้นเราสามารถตั้งค่าได้ทั้ง 720 นะครับ 1080 แล้วก็เท่านี้ครับ มันทำได้เท่านี้จริงๆ แล้วก็โหมดอื่นๆ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นโหมดของ Dual View ซึ่ง Dual View นั้นเดี๋ยวเราสาธิตในส่วนของกล้องหน้าต่อไป จะมี Expert นะครับ ก็คือโหมด Pro สามารถปรับค่าต่างได้ มีโหมด Movie นะครับ ก็สามารถที่จะปรับค่าของการถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างละเอียดยิบ ตัวนี้ยังไม่มี L-Log นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นพวกถ่าย street คือมันจะเลือกฟิลเตอร์มาให้เสร็จสรรพนะครับ แล้วก็โหมดของกล้องนั้นก็จะเปลี่ยนเป็น 16 24 50 แล้วก็ 120 นะครับ ก็คือแบ่งไปตามช่วงเลย แล้วก็สามารถที่จะปรับเรื่องของ อัตโนมัติได้ว่าเราจะเอา แบบไหนได้ด้วยนะครับ ถ้าสมมติบางคนบอกว่าฉันถ่ายไม่เป็นนะ street ฉันจะถ่ายยังไงอะไรเงี้ย คือ realme GT Master Edition จัดมาให้คุณครบหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่มีกล้องที่ดีมาก แล้วก็สามารถที่จะกด Ultra Macro เข้าใกล้ได้อีกนะฮะ เข้าใกล้ได้สูงสุดไม่เกิน 4 เซนติเมตรครับ แล้วก็ยังมีโหมด อันนี้วิดีโอเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ พูดไประหว่างกล้องนั่นแหละ แล้วก็จะมีโหมด Night ซึ่ง Night AI กับ Night Pro นั้นจะมีความแตกต่างกันนะครับ Night Pro นั้นก็จะเป็นโหมดที่ สามารถปรับตั้งค่าได้ ส่วน AI ก็คือ ทำตามใจฉันนั่นเองครับ ส่วนที่เหลือนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันทางกล้องหน้าดีกว่าครับว่ากล้องหน้าจะให้ลูกเล่นอะไรบ้างครับ
สำหรับกล้องหน้าของ realme GT Master Edition นะครับ ก็จะมีลูกเล่นที่คล้ายกับ realme GT นะครับ ก่อนเริ่มต้นจากโหมดละลายหลังก่อนนะครับ เราสามารถปรับ Beauty Mode ได้ค่อนข้างละเอียดยิบอย่างที่คุณเห็นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโหมด photo ปกตินะครับ ซึ่งจะสามารถปัดหน้าจอลงมาได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็จะมีฟิลเตอร์ต่างๆให้เลือก แล้วก็สามารถแบ่งเฟรมได้ด้วย ยังถามตั้งเวลาได้แบบทางกล้องหลังนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ วิดีโอนะครับ ก็จะมีระบบกันสั่นนะครับ ซึ่งสามารถเปิดพร้อมกันกับโหมดละลายหลังได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 1080p 60 frame rate ครับ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือมันยังมี Night Mode ให้เลือกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือมันจะถ่ายภาพสว่างมากขึ้นโดยประมาณนี้ครับ ก็ลูกเล่นถือว่าค่อนข้างเยอะใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอย่างไร สำหรับ realme GT Master Edition นะครับ ก็สามารถถ่ายภาพได้วายระดับดีครับ ส่วนระยะเลนส์ปกตินะครับ ก็สามารถที่จะซูมได้นะครับ ก็คือ 1 จะซูมได้ 2 เท่า 5 เท่านะครับ และสามารถซูมได้สุดๆถึง 10 เท่าแบบนี้นั่นเองครับ ความพิเศษหนึ่งนะครับก็คือมันสามารถที่จะถ่ายกล้องหลังและกล้องหน้าพร้อมกันได้นะครับหรือ Dual View และสามารถที่จะถ่ายแบบซูมเข้าไปได้สำหรับกล้องหลังนะครับซูมได้สูงสุดถึง 10 เท่า ก็คือเรียกได้ว่าเหมือนกับกล้องหลังตามปกติ ยกเว้นว่ามันไม่สามารถที่จะใช้ถ่ายแบบเลนส์มุมกว้างได้แค่นั้นเองครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอของกล้องหน้าในรูปแบบปกตินะครับ ก็สังเกตว่า แสงและสีที่ผ่านมานั้นก็โอเคอยู่นะครับ แต่ว่าระบบการภาพสั่นไหวนั้นขอบอกว่ามันค่อนข้างจะแย่นิดนึงทีนี้เดี๋ยวเราไปดูโหมดของการภาพสั่นไหวจริงๆ แล้วก็โหมดละลายหลังกันครับ ส่วนอันนี้ก็คือแบบการภาพสั่นไหวนะครับ โดยสังเกตว่าผมจะค่อยๆเดินเนี่ย สังเกตภาพมันก็จะไม่ไหวเลยนะครับ มันจะนิ่งๆ แต่ว่า จุดที่สังเกตก็คือหน้าผมจะครอปเข้ามาใกล้ๆครับ ส่วนอันนี้ก็คือในโหมดของละลายหลังนะครับหรือโบเก้นั่นเอง ก็สามารถที่จะใช้งานได้ แต่ว่าถ้าเป็นในแบบนี้ก็คือไม่ได้เปิดภาพสั่นไหวนะครับ ก็จะเหมือนกับลักษณะเมื่อกี้นี้เลยครับ และอันนี้ก็คือโหมดสุดท้ายนะครับ ก็คือสามารถที่จะเปิดทั้งตัวการภาพสั่นไหว แล้วก็ละลายหลังไปได้ด้วยในตัวนะครับ ก็สังเกตว่าภาพมันก็จะละมุนกว่าเมื่อกี้ เล็กน้อยครับ ส่วนอันนี้นะครับก็คือการถ่ายสภาพกลางคืน โดยผมทดลองในการเปิดของระบบสั่นแล้วก็การละลายหลังด้วยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภาพนั้นจะครอปเข้ามาเหมือนกับการถ่ายกล้องหน้าปกติ อย่างที่คุณได้เห็นไปก่อนหน้านี้ครับ ส่วนอันนี้ก็คือในสภาพกลางคืนเมื่อเราไม่ได้กด ปุ่มระบบภาพการภาพสั่นไหวนะครับ สังเกตว่าภาพนั้นสว่างขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็ไม่ครอปภาพนะครับ แต่การถ่ายนั้นจะต้องใช้ความพยายามที่ทำให้มือนิ่งๆ และเมื่อแสงน้อยนะครับ ถ้าเป็นระบบไม่มีภาพสั่นไหวมันก็จะ วุ้นๆหน่อย ลักษณะจะเป็นแบบเดียวกันกับอีกโหมดหนึ่งที่เราจะสาธิตให้คุณดูต่อไปนี้ก็คือเปิดทั้งหมดเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะถ่ายแบบ AI Color Portrait นั่นหมายความว่า คุณก็จะเห็นหน้าของผมนั้นเป็นสีที่เหลือเป็นขาวดำในลักษณะแบบนี้ครับ